สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตาไก่แบบ 72 รูนะครับแล้วก็แบบ 76 รูนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไร อยู่ฝั่งของพี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ 72 นะ และตัวนี้นะครับเป็นแบบ 76 นะครับ ซึ่งนะครับก็ตามชื่อเลยครับก็คือก่อนว่ารอบเฟรมเนี้ยอาจจะมีนะครับตาไก่ 72 ตัว ถ้าเกิดตรงนี้นะครับก็มีตาไก่แบบนี่ครับปุ๊บรูเนี้ย 76 รูนะครับผมก็จะให้ดูนะความแตกต่างนะก็คืออยู่ตรงนี้นะจ๊ะเห็นไหมครับถ้าเกิดเป็นแบบ 72 ครับคุณดูตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีเส้นนะครับที่เป็นแนวเงี้ยทับกันนะครับ มากกว่าแบบ 76 นะครับเนี่ยเห็นไหมคุณลองดูนะมันมีตาไก่ที่มีรูร่วมนะครับ ระหว่างเส้นตั้งกับเส้นนอนนะครับ เยอะขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมาดูนี่แบบ 76 นะครับ คุณดูเห็นไหม ตาไก่ที่มันเส้นทับเนี่ยมันจะน้อยลง และเขาจะแบ่งเป็นนี้เห็นไหมครับปุ๊บอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบ 72 เนี่ยมันร่วมกันละนี่เขาแยกกันนะครับ ตรงเนี้ยร่วมกันเขาก็จะแบ่งแยกมา ถามว่าเฮ้ยเพี้ยนทำไมมันต้องแยกล่ะ ก็อย่างแรกนะครับหนึ่งนะครับคือในเรื่องของเฟรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะให้ดูนะครับในเรื่องเฟรมถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมสองเส้นรวมกันแนวตั้งนอนรวมกันปุ๊บเฮ้ยเฟรมก็ได้รับภาระมากขึ้นนะครับ เพราะมันถือว่าเป็นเส้นเดียวกันนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือในเรื่องของ เอ็น นะครับ มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของ เอ็น ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับ เอ็น สองอันเส้นเนี่ยมันโดนกันในจุดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมตาไก่รูเดียวเนี่ยมันรับ เอ็น สองอันในจุดเดียวเนี่ยดังนั้นให้ทำให้อายุการใช้งานของ เอ็น นะครับ มันน้อยลง แต่ถ้าเกิดนะครับใครว่าพี่อั้นผมมี เนี่ย72อยู่อะแล้วทำยังไงอะมีวิธีการทำให้ตาไก่เนี่ยเฮ้ยมันอยู่ได้นานขึ้นไหมเอ้ยขอโทษนะครับ เอ็น มันอยู่ได้นานขึ้นไหมคุณนะครับก็ต้องใช้นะครับ เอ็น เส้นใหญ่นะครับอย่างเช่น 0.68 นะครับ 0.69 หรือ 0.70 นะครับถ้าคุณใช้ 0.63 0.65 นะครับมันก็จะขาดเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดคุณว่าพี่อั้นเดี๋ยวผมอยากใช้ 0.63 0.65 ได้ไหมก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่าขึ้น เอ็น สูงมากนะขึ้นสัก 23 24 25 ประมาณเนี้ยอย่าไปขึ้น 26 27 28 29 30 นะครับไม่งั้นมันจะขาดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันจุดร่วมไงจุดร่วมครับที่ตาไก่ต้องรับภาระนะแล้วก็เส้นเนี่ยเอ็นที่มันต้องรับภาระร่วมกันนะครับผมก็ยุคใหม่ๆนะครับเขาก็จะใช้ตาไก่นะครับแบบ 76 กันหมดแล้ว ก็มีไม่กี่เจ้านะหรือไม่กี่ตัวนะที่ใช้เป็น 72 นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องครับของการที่ทำให้ เฟรมนะครับอยู่กับเรานะครับไม้แบตอยู่กับเรานานขึ้นแล้วก็นะครับลดภาระนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนเอ็นบ่อยขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดคุณขึ้นหน้าเท่ากันนะครับเนี่ยแล้วตีอย่างนี้นะไอตัว 72 มันเปลืองกว่า 76 นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับใครชอบพี่ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็มีช่องทางของธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะหรือนะครับสามารถนะครับร่วมกดนะครับปุ่มนะครับ supporter นะครับ thank you นะครับหรือนะครับสมัครเป็นสมาชิกทางช่องพี่อันได้นะครับเพื่อเป็นการ support พี่อันครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า